หืม
มาใส่เสื้อแพงเลย
มาเด้อพี่น้องครับกินข้าวน้ำกันพี่น้องวันนี้ ข้าวแรง แต่ยังกินแน่ปะติ เนื้องัวครับ อันนี้ลาบงัวครับ อันนี้แก้วเพียขมๆครับนี่ ผัก ที่เป็นพวกโหระพาเนาะครับเนาะ โหระพาบักทั่วบัก กุ้งจอม กินลาบงัวกุ้งจอมเข้ากันอยู่ติ
เออเก็บยาก
นี่ครับ ผู้ใดบ่มักก็ ผ่านนะครับเด้อนี่เป็น พ่อแม่พากินเนาะครับเนาะ โดดก่อน หักอันนี้นะ เอาโดดนะ
กินข้าวไหมลูก กินไหม
คักคักน้อง โดน กินอยาก ลาบก็แซ่บกันนะครับเนี่ย
จอมปัน
ลาบงัวเนี่ย เลี้ยงเฮ็ดเองเลยครับ รับประกันเลยถ้าผู้ใดซิมนี่มือซาวฟ้าแน่นอนครับ ครับวะครับวะ
บ่กล้ากินดิ
กุ้งจ้อมละ
มันคงจำ
รู้ว่าเป็นหยังดอก
ลองสั่นกิน
อืม คุยเลย ย่านยังไง ก็ตาย เขาก็ตายเบิดประเทศตัวนี่นี่กินกินมั้ง กินเหมือนเนี่ย อืม โอ้เผ็ดเลยวะเผ็ดเลยไหม เป็นไง อ่าเผ็ดลูกโดดว่าหันไหม
แบบอยู่
เรื่องจุครับ แบงค์ แบงค์ มึงขับมาลูก เขาให้ถุงเอาครับ ไอเอาเบิร์ด เอาเบิร์ด อ่าเผ็ด โอ้ลูกโดดเผ็ดแห้งอ่า
ไปยี่บ่
ว่าเขาแล้วครับ เดี๋ยว ผ้าขี้ริ้วห่อตับให้พี่น้องเบิ่งจะค่ำกัน ผ้าขี้ริ้วห่อตับครับ น้องเอ้ย รอมึงด้วยครับเนี่ย
บ่ห่อท้องเด็
<laughs> บ่ ห่อตับ
หาที่ดื่มห่อท้อง
อืม ใครก็อยู่พ่อยๆไหมครับ งั้นมากินของเหมือนกันครับ แบบว่ากินแซ่บปะ อ่า จ้าเหี่ยแตกเลยปะ เจอดอกใช่ไหม เขาแรงครับพอดีกินอยากไหม เฮ็ดขนมจีนไว้เต็มหม้ออยู่ <laughs> หมูยังกินเอากิน อืมกินจุก็ ก็ยังแซ่บเลยครับ พยายามเห็ด คุยเลย โอ้ เอาทั่วหายการนะหมู อืมครับ พี่น้อง อืม เนี่ยเฮ้ยพี่น้องเลย อีสานเขา กินง่ายครับ พ่อแม่พากินกินยังกินเบิดผม บ่กินแต่ขี้บ่สีแต่ปลั๊กไฟ โอ้เรื่องแสบเรื่องเผ็ด โอ้เจอลูกโดดมาหันไหม จัดอีกจะครับกันครับ เอาไปน้องเบิ้ง บ่เห็ดเผ็ดเด้ออันนี้แต่ว่าใส่ลูกโดดไหม เออนะครับ ได้แซ่บปะ อร่อยปะ ไม่เผ็ด YouTube กินที่เขาเนี่ย ไม่เผ็ดกิน YouTube กินที่เขาเนี่ย ใช่ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ได้ครับเด้อ โอ้เผ็ดแห้งครับ